<laughs> บอกเลยว่านอนน้อยจริง อ่ะ มาขาสั้น รู้เลยว่าวันนี้ไลฟ์มึนๆ <laughs> ขออภัยด้วยหลังจากกินข้าวแล้วก็คนพักผ่อนน้อย <laughs> ก็ง่วงนิดนึงนะลูกค้า
ทำก็คนทำระบบก็นอน
<laughs> คนไลฟ์ก็นอนน้อย คนทำระบบก็นอนน้อยนะตอนนี้
เก้า
ลูกค้าบอกว่าลูกค้าบางคนก็นอนน้อยกว่าเรานะ ลูกค้าไลฟ์กลางคืนอย่างเงี้ยแล้วตื่นมาเอาผ้ากันแบบโอ้โหเก่งมาก มีใครแบบว่าเป็นสายไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนไหมแม่ หนูแอบเจอลูกค้าหลายคนมากเลยใน TikTok ไลฟ์กันแบบโอ้โห ตื่นมาตีสามตีสี่ก็ยังเจออะเก่งกันมากเลยลูกค้า ไลฟ์สู้ชีวิตกันสุด แป๊บหนึ่ง <laughs> มีถอนหายใจ ขอดูอันนี้หน่อย แอล เจ็ดเก้า ใช่ไหม
เออ
ราคาอะไร เออ เหลือแค่นี้แล้ว โอเค
ใช่
ราคานี้
เราขอดูเช็คได้กันก่อน
เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง
ใช่จะเหลือ
ขาสั้นนะลูกค้า ใครที่ถามหาอยู่ หนูเอามาเปิดให้แล้วน้องอยู่แบบข้างๆตัวหนูพอดี
สองพันห้า
อ่ะ โอเค เหลือสี่ลูกสุดท้าย กำลังคิดอยู่ ขออนุญาตปล่อยราคาอื่น แอสเซน มันเหลือแค่สี่ลูก อ่ะ โอเค คนดูก็นอนน้อย <laughs> โอเคค่ะ เราอึนไปด้วยกันลูกค้า <laughs> พี่ไตเติ้ล คนดูก็นอนน้อยใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้จะเป็นงานกางเกงขาสั้นรวมผ้า ราคาปกติหนูขายอยู่ สองพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวหนูโชว์งานให้ดูก่อน นะคะ มันจะเป็นแบบว่างานขาสั้นแบบ feel ลำลองนะคะ ลูกค้าขายแบบว่าเนี่ยมันจะมีแนวประมาณนี้คือปนๆกันไปค่ะ สั้นเว้าแบบเซ็กซี่ลำลอง งานเอวยังยืด งานแบบกระดุมอะไรพวกนี้นะ ก็คือแบบปนกันไปในกระสอบเลยนะคะ ปกติอ่ะมันขายเท่าไหร่นะ สองพันเก้าร้อย แล้วก็โปรโมชั่นมันอยู่ สองพันห้าร้อย แต่มันเหลือแค่สี่ลูกสุดท้าย หนูอยากปล่อยให้ลูกค้าเลยอ่ะ แอบปล่อยเองแล้วหนูไม่ขอใครด้วย <laughs> หนูต้องขออนุญาตนะคะ วันนี้สี่ลูกสุดท้ายหนูขอปล่อยเหลือแค่เพียงลูกละพันเก้าร้อยอะ ลูกละพันเก้าร้อยรีวิวให้ส่งฟรีไปด้วยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปเลยลูกค้า รีวิวส่งฟรีไปด้วยนะคะ เหลือแค่สี่ลูกสุดท้ายลูกค้าอุ้ยสวยมากสีชมพูหวานๆนะ สีชมพูหวานๆเลย นี่ ใช่พันเก้าทุกลูกรีวิวส่งฟรี เฉพาะ F ในไลฟ์นะ เพราะว่ารีวิวหนึ่งลูก ลูกใหม่อีกสามลูก ลูกค้าถ้าปิดไลฟ์หนูก็ขายราคาปกติคือ สองพันห้าร้อย ราคาโปรตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดปิดไลฟ์ก็คือเป็นราคานั้นลูกค้า เวลาปิดไลฟ์ไปลูกค้าอย่างงอแงกับหนูนะ บางคนแบบว่าไม่ได้ดูไลฟ์เนาะไม่ได้ ซี เอฟ ในไลฟ์แล้วแบบว่ามาขอราคานี้หนูต้องขออภัยด้วยราคานี้หนู มันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นราคาจำกัดอยู่นะ แอบปล่อยแค่ในไลฟ์ใครมาติดตามไลฟ์หนูก็ปล่อยให้นะคะ นี่สวยๆเลยวิเอาจริงๆคือแบบว่าสไตล์แบบสวยๆก็แอบมีนะ พวกแบบว่างานใส่แบบ แฟชั่นได้ก็ยังมีปนไปลูกค้า แต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานรวมผ้าลำลองใส่อยู่บ้านอะไรพวกนี้เก๋ๆขายลงตลาดลูกค้าเน้นขายถูกขายไวนะ จำนวนตัว ถ้าตีให้ประมาณเอ่อร้อยแปดสิบเซน สองร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะร้อยห้าร้อยแปดประมาณนั้นแหละไม่เคยนับด้วย นะ เดี๋ยวลองเฉลี่ยให้ เดี๋ยวให้น้องลองเฉลี่ยจำนวนตัวให้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะ ดูงานนะอธิบายแล้วนะเป็นงานรวมผ้า ใส่แบบว่าลำลองได้แฟชั่นอะติดน้อยไม่ค่อยเยอะนะมีหลงไปอยู่ไม่กี่ตัวแจ้งตามตรงนะคะลูกค้าค่ะงานเอวยังยืดงานแบบว่างานกระดุมค้าปนไปนะคะเน้นขายง่ายขายไวขายถูกงานจากประเทศจีนนะลูกค้าตัวนี้นะสภาพถามว่ามันก็ยังสภาพดีแต่ว่าตำหนิอาจจะมีแบบพวกเปื้อนเลอะอะไรเงี้ย ติดปนไปบ้างตามตำหนิปกติเลยก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะลูกค้านี่ สวยๆเลยอุ้ยงานป้ายห้อยก็ยังมีนะ ลูกรีวิว พันเก้าร้อย ลูกใหม่ พันเก้าร้อย มีแค่สี่ลูกสุดท้ายรีวิวหนึ่งลูกใหม่สามนะคะอ่ารีวิวให้ส่งฟรีรหัส ซี เอฟ
รหัส ซี เอฟ ดอเด็กเจ็ดเก้า
ดอเด็กเจ็ดเก้ามาเลย
ดอเด็กแปดศูนย์
โอเคดอเด็กเจ็ดเก้ามาเลยลูกค้ารหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวเหลือแค่ พันเก้าร้อย ส่งฟรี นะคะดอเด็กเจ็ดเก้าเหลือแค่ พันเก้าร้อย ส่งฟรีไปเลยนะเฉพาะในไลฟ์ใครจะเอาเอาไปเลย ปล่อยให้หมดนะคะดอเด็กเจ็ดเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทมาเลยส่งฟรีด้วยคุ้มมากนะคะอ่ะดอเด็กเจ็ดเก้ามาแล้วลูกใหม่เหลือสามลูก ฟังให้ดีใคร F รีวิวไม่ทันลิงก์ไม่เด้งพี่เอาลูกใหม่ไปเหลือแค่สามลูกดอเด็กแปดศูนย์มาค่ะดอเด็กแปดศูนย์มาเลยนะใครไม่ทันลูกรีวิวดอเด็กแปดศูนย์มาได้เลยลูกค้าขา วันนี้หนูแบบแอบปล่อยเองเลยเพราะว่าอยากให้ราคาลูกค้าไปเลยนะคะตัวนี้ขาสั้นมันจะมีแบบว่า feel ขาสั้นแบบเซ็กซี่ด้วยนะเออใส่นงใส่นอนอยู่บ้านแบบนี่รัดก้นรัดอะไร มีปนไปเลยลูกค้าขาดอเด็กแปดศูนย์มาเลยลูกใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทดอเด็กแปดศูนย์ไม่ได้ให้ส่งฟรีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีแจกส่งฟรีให้แจกโค้ดนะเอาโค้ดไปได้มาเก็บโค้ดให้ได้ลูกค้าค่ะแล้วเอาไปใช้กับงานได้เลยเพราะว่า พันเก้าร้อย ใช้โค้ดได้ แต่ถ้าต่ำกว่า พันห้าร้อย อาจจะไม่ได้ให้ใช้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะดอเด็กแปดสิบใครรับไหมเหลืออีกสองลูกสุดท้าย มีงาน cotton ที่ดูนะลูกค้าผ้า cotton ผ้ายืดพวกแบบว่างานผ้าฝ้ายอะไรพวกนี้ก็มีติดปนไปนะคะรวมไปเลยนะงานกีฬาอะไรพวกนี้ก็จะมีติดปนไปเหมือนกันลูกค้าค่ะจริงๆคือแบบว่าเฉลี่ยต้นทุนตกตัวหนึ่งไม่กี่บาทลูกค้าเอาไปได้นะจำนวนมันเยอะเผลอๆจะมากกว่าที่หนูแจ้งไปด้วย ลงตลาดแบบบางคนแบบเน้นขายง่ายขายไวนะกองเลยทีเดียวตุมๆไปเลยลูกค้าค่ะอ่ะดอเด็กแปดศูนย์พันเก้าเหลือแค่สองลูกสุดท้ายใครจะรับพิมพ์มานะระหว่างนี้เดี๋ยวแจกส่วนลดเลย นะ ไม่ใช่ส่วนลดพูดผิดอีกแล้วเดี๋ยวแจกเป็นอ่าส่งฟรีให้ นะคะแจกส่งฟรีสามรางวัลแจกส่งฟรีสามรางวัลทายชื่อจังหวัดมาเลยลูกค้าขา ทายชื่อจังหวัดมาสามจังหวัดเท่านั้นไหมพรมเด็กเปิดไปลูกแรกเลยพี่จ๋า <laughs> เปิดไปแล้วลูกแรกเลยรีวิวขายแล้วด้วยนะสวยสวยมากงานไหมพรมเด็กราคาพันห้าแม่เอาไปเลยนะเดี๋ยวรอปิดไลฟ์ไปไปย้อนดูได้งานสวยค่ะ นะอ่ะทายจังหวัดมาเร็วทายจังหวัดมาให้ส่งฟรีลูกค้าค่ะใช้กับสินค้าราคาที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขออนุญาตยังไม่ให้ใช้นะลูกค้าเอาไปใช้กับตัวอื่นแทนนะพิมพ์มาเลยรัวๆทายมาอุ้ยทายอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พี่ดีจีทายอยู่คนเดียวป่ะเนี่ยทายถูกแล้วมั้ง อ่ะมาเลยลูกค้ารัวๆมารัวๆมาพิมพ์ให้ถูกด้วยนะแม่ ทายถูกแต่พิมพ์ไม่ถูกเท่านั้นนะระบบไม่ดูดนะอ่าเดี๋ยวโกยๆไปตัวนี้นะดอเด็ก แปดสิบใครจะรับนะพิมพ์ตามมาเลย ใครจะรับพิมพ์ตามมาเลยปล่อยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเหลืออีกสองลูกสุดท้าย โชว์ให้ดูอ่ามากี่จังหวัดกี่จังหวัด สวยๆเลยลูกค้าอ่าขอนแก่นมาทุกภาคมาทุกภาค ยังไม่มีใครถูกเลยเหรอโอ้เลิศ ลูกค้าจังหวัดซับซ้อนเหรอ
มีครบทุกภาคอะ
จริงเหรอ แต่ว่าเราแค่สามจังหวัดเองแต่ประเทศไทยเรามีสี่ภาคมีครบทุกภาคได้ไง <laughs> เอาซิเอาซิ
มีแค่สามภาคอะ
อ่ามีสามภาคเลย สามจังหวัดก็คือคนละ